ค่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะ ก่อนอื่นเลยใครเห็นคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ เอส บี นะ วันนี้เรามาเหมือนเดิมนะ ก็คือดาวโจนส์ vip บวกดาวโจนส์ปกตินะคะ นะ และถ้าใครสนใจเข้าห้อง vip นะ อยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพนะคะ ตอนนี้ยังมีว่างอยู่หนึ่งตำแหน่งนะคะ ยังมีว่างใกล้จะเต็มแล้วรีบมาเลยนะคะ รีบมาเลย นะ รีบมาเลยนะคะ วันนี้เลขล่าและเลขเจาะเราสุดปังมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่มีเวลาแคป มาให้ดูกันใน เอ่อช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ดาวกันเลยดีกว่านะ ดาวเอ๋ยดาวน้อยนะคะ ดาวเอ๋ยดาวน้อย ดาวดวงใหญ่ๆก็คือดาวปกตินะคะ เราจะให้ทุกคนนะคะเด่น สี่ เด่นสี่ หนึ่งนะคะ เด่นสี่หนึ่ง นะ เดี๋ยวถ้าใครอยากเรียนคอร์สล่ารอบโลกนะ บอกได้เลยวันนะว่า ใครที่ชอบล่าโคตรคุ้มของโคตรคุ้มมากๆเลยนะ และเรามีวินให้นะคะ วินแปลงเลขให้อีกสองตัวนะคะ เห็นตัวไหนแปลงตัวนั้นแตกนะคะ แตกแน่นอนนะ อ่ะต่อมาจะเป็นตัววิน วิน นะ สี่ หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่หนึ่งแปดห้าเจ็ดเราเน้น นะคะ เน้น เลยนะคะห้าตัวนี้เน้น นะคะ เน้น แล้วตัวเจาะสองตัว คือ สี่ห้า สี่เจ็ด นะ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด คือตัวนี้นะคะ เลขสามตัวให้เป็นสี่ห้าหนึ่ง อ่าแล้วก็สี่ เจ็ด แปด ห้า สี่ เจ็ด ตามนี้เลยนะ และอย่าลืมนะคะเห็นแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะแล้วถ้าใครจะมาห้อง vip นะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตลอดชีพนะคะอยู่ได้ตลอดเลยนะคะตัวที่เน้นหลักๆคือตัวนี้นะคะ สี่เจ็ด นะคะ แล้วก็สี่ห้า เอ๊ะห้าเจ็ดลืมเขียนเขียนแต่สี่เจ็ดเลขเจ็ดหาย แม่สงสัยห้านี่จะมาคืนนี้ นะน่าจะมาสี่เจ็ดห้าแตกสามตัวแน่ๆเลยนะคะ โอเคนะคลิปนี้นะ ฝากไว้ให้เป็นแนวทางเลขบอกได้เลยว่ามีเข้าและมีหลุดนะ เป็นทุกคนนะคะอาจารย์ท่านไหนก็ถึงเก่งขนาดไหนก็ต้องมีหลุดบ้างแหละค่ะนะคะ นั้นคลิปนี้แอดบีขอลาไปก่อนเด้อสวัสดี